พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย ประดู่ ต้นไม้ประจำจังหวัดภูเก็ต ต้นประดู่ พันไม้พระราชทานประจำจังหวัดภูเก็ต เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย แถบอ่าวอันดามันในประเทศพม่า รวมทั้งพบในป่าเบญจพรรณของจังหวัดภูเก็ต และในป่าดงดิบภาคใต้ด้านอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ต้นประดู่ในภูมิภาคอื่นมีชื่อเรียกต่างกันไป ภาคกลางเรียกประดู่บ้าน ประดู่ลาย ประดู่ไทย ภาคเหนือเรียกดู่บ้าน มลายู นราธิวาส เรียกสะโน แต่ทั่วไปเรียกประดู่กิ่งอ่อน หรือประดู่อังสนา ประดู่เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบ สูง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร ทรงพุ่มแผ่กว้าง กิ่งก้านมักทอดย้อยลงต่ำ เปลือกต้นสีน้ำตาลเข้มหรือดำคล้ำ มีสะเก็ดแตกเป็นร่องตื้นๆ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ออกสลับ มีใบย่อยประมาณ เจ็ดถึงสิบสาม ใบ แผ่นใบเรียบ รูปขอบใบขนานแกมรูปไข่ กว้าง สี่ถึงห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ หกถึงสิบ เซนติเมตร โคนใบกลมมน ปลายใบแหลมหรือเป็นติ่งทู่ๆ ออกดอกระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายน ในบางภาค ออกดอกระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ดอกเป็นช่อขนาดใหญ่ตามซอกใบใกล้ปลายกิ่ง ดอกเป็นรูปดอกถั่วสีเหลืองสดอยู่ตามปลายกิ่งหรือโคนก้านใบ มีกลิ่นหอม ช่อดอกมีขนาดใหญ่ มีกลีบดอกห้ากลีบ ดอกจะบานเกือบพร้อมกันเหลืองสะพรั่งทั้งต้น ซึ่งทหารเรือถือว่าเป็นเครื่องหมายของความสามัคคี ผลมีลักษณะแบนกลม รูปคล้ายโล่ มีครีบหรือปีกบางเป็นแผ่นแบนกลม ตรงกลางนูน เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร มีเมล็ด หนึ่งถึงสอง เมล็ด ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ประโยชน์ของต้นประดู่บ้าน เนื้อไม้ละเอียดปานกลาง แข็งแรงทนทาน มีลวดลายสวยงาม เสี้ยนสนเป็นริ้ว นิยมใช้ในการก่อสร้าง ทำพื้น ต่อเรือ ทำเครื่องดนตรี